This is ราชดำเนิน
76นี่ก็
Introducing your referee in charge,
เคยโด่งดังครับในการชกในศึกในรายการวันทรงชัย
Mr. Satra Supasai.
นะครับกรรมการสตาสุภาใสนะครับเป็นผู้ชี้ขาดบนเวที มุม แดงเนี่ยมีคุณเปิ้ลนครนะครับ
And now, introducing
ขึ้นมาถอดมงคลให้ครับ
first, fighting out of the blue corner, 23 years of age. He stands 177 centimeters tall and weighing 128.5 pounds.
ไปที่มุมน้ำเงินก่อนนะครับ สูง 177 อายุ 23 ปี
He holds a record of 11 wins and 3 losses.
จากลำพูนประเทศไทยครับลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์แลนด์
He is a former Thailand amateur Muay Thai champion,
ซ้อมอยู่ในค่ายมวย TFC Muay Thai ครับอดีต นักชกมวยสากลนะครับในรูปแบบ นักชกสมัครเล่น
representing Switzerland.
Muay Thai นะครับ ก็เป็นประเภท
Let's hear it for Sebastian
เทคนิคดีครับจังหวะสูงฝีมือดี นี่ครับเซบาสเตียนเค้ก
K. And introducing his opponent, fighting out of the red corner, 20 years of age.
เอาครับ มาดูนักชกมุมแดงกันบ้างครับ
He stands 178 centimeters tall and weighing 129 pounds.
ชนะ 43 ครับแพ้ 16 เสมอ 2 ครับ จากจังหวัดศรีสะเกษครับ
He holds a record of
แต่ทุกวันนี้ไปซ้อมอยู่ที่
43 wins,
บางแสนครับจังหวัด
16 losses, and 2 draws.
ชลบุรีครับ
He trains
ก็เป็นนักชกในสังกัดเพชรยินดีครับ
Bang Saen Fight Club Gym,
แล้วก็เคยต่อยในรายการ
representing Sisake Thailand.
RWS แล้ว 1 ครั้งครับ ได้รับชัยชนะไปครับ
Ladies and gentlemen, Bangsaen Fight Club, make some noise!
นี่ครับขอ เสียงซะหน่อยครับ
Let's hear it for Phet
เพชรเอเชียบางแสนไฟท์คลับครับ
เสียงกรี๊ดนี่กระหึ่มเลยนะครับ ดูอยู่หน้าจอทีวีก็กรี๊ดได้นะครับสำหรับแฟนคลับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นการแข่งขันนะครับในยกแรก จะเป็นเพชรเอเชียหรือว่าเซบาสเตียนนะครับที่ ขวาชัยไปครับ มาครับยกแรกครับเริ่มลุยกันเลย
เอาครับดูกันครับเตะขวาไปก่อนครับเซบาสเตียน นักชกลูกครึ่งสวิตเซอร์แลนด์ไทยครับขวาอีกทีหนึ่ง หมัดซ้ายคืนมาครับเพชรเอเชีย ใครจะแข้งใครจะกระชากใจสาวครับโอ้โห ช็อตนี้ครับกวาดหล่อๆไปเลยครับเพชรเอเชีย
หล่ออยู่แล้วนี่หล่อเพิ่มขึ้นเลยนะครับ แต่ว่าบนเวทีนี่วัดกันที่อาวุธ โดนแข้งไปพอสมควรครับเพชรเอเชียยังไม่เร่งนะครับ ดูเซบาสเตียนนี่จะเน้นแข้งขวาเป็นพิเศษครับนี่ครับแหมขวาหนัก เอาครับซ้ายคืนมาเพชรเอเชียขยับเดินแล้วนะครับ ค่อยๆเดินเครื่องครับแข้งซ้ายครับเตะเข้าลำตัวเหมือนกัน เดี๋ยวดูครับวัดแข้งกันนะครับคู่นี้ดูแล้วน่าจะเป็นเกมที่วัดความเร็วครับจังหวะ ใครออกก่อนเนี่ยถึงก่อนเลยครับแข้ง
ยืนเป็นมวยซ้ายจะมวยขวานะครับจังหวะเตะขวาครับ เซบาสเตียนครับ ซ้ายมาหลุดแล้วแข้งขวาครับอีกทีหนึ่งเกี่ยวแล้วก็ดันล้มลงไปครับ กรรมการเห็นว่าเกี่ยวแล้วก็ต้องสองก้าวต้องปล่อยครับ ซ้ายครับดึงหลบสวย
ดูเซบาสเตียนเองเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับจังหวะฝีมือ เอาละครับวางซ้ายนี่ยังติดบัง โยกเข้าไปครับหาจังหวะอุ้ยนี่ครับแม่เข้าไปนี่ คือตัดสินใจไม่ขาดเนี่ยโดนแข้งเลยครับ เพชรเอเชียวันนี้นี่ก็มาแบบค่อยๆต่อยนะครับเน้นฝีมือ เพราะไฟที่แล้วเนี่ยเจอกับดันยาวโมฮัมหมัดดี้เนี่ยโอ้มวยอิหร่านเนี่ยเดินเข้ามาอุ้ยแม่เตะล่างครับ โอ้โดนขานี่มีสะดุ้งครับเซบาสเตียน
เอาครับ ขยับง้างครับยังไม่ออกครับเตะขวาไปอีกทีหนึ่ง เซบาสเตียนขวาครับยกบังได้ครับเพชรเอเชีย เอาครับเพชรเอเชียเพชรเอเชียมาแล้วครับเตะซ้ายอีกทีหนึ่งเตะซ้ายครับบังได้ครับถีบซ้ายมาครับเพชรเอเชีย
เสียงเชียร์ดังเข้าหูเซบาสเตียนเนี่ยจะมีตกใจหรือเปล่าครับหรือว่าจะเป็นแรงผลักดันให้สู้ครับ แต่ว่าเพชรเอเชียเนี่ยดูมาแบบสุขุมเลยนะครับ วางแข้งขวาไปเซบาสเตียนสืบเท้า หาจังหวะครับแหมเน้นแข้งขวาเนี่ยเดี๋ยวดูว่าอาวุธอื่นเนี่ยมีไหมครับ ดูจะเน้นแข้งกันเยอะพอสมควร
อย่างครับอาวุธอื่นยังไม่เห็นครับกรรมการศาสตราครับเตือนครับ ให้ออกอาวุธหน่อยครับ ขวาไปครับยกบัง ยังไงดีครับซ้ายมาครับ กลายเป็นเกมชิงจังหวะครับยกแรก ซ้ายครับซ้ายมาขวาคืนขวาไปเกี่ยวครับแข้งขวาคืนไป เอ้ครับเตะทีนึงก็เสยผมทีนึงครับทีไปอีกทีนึง
อย่างว่าครับนักมวยรูปหล่อ ขยับโยกเข้าไปครับ โอ้ยแม่จะเตะก้านคอครับเกือบไป โอ้โหเซบาสเตียนเนี่ยเตะซ้ายแต่ว่า เพชรเอเชียเนี่ยขึ้นคอเลยนะครับ แล้วก็หมดยกที่หนึ่งครับแม่มาแบบจังหวะฝีมือทั้งคู่ครับไม่รู้ขอโทษอะไรกันครับแม่ยกแรก ต้องเรียก กันมาขอโทษเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าผ่านพ้นไปอย่างเข้มข้นนะครับ การแลกแข้งจังหวะฝีมือ
ดูครับ ซ้ายมาครับเตะตัดล่างครับมีสะดุ้งครับขวาไปครับ ซ้ายคืนครับซ้ายเบิ้ลมาแข้งขวาไปขวามาแล้วก็คืนด้วยแข้งขวาครับ ช็อตซ้ายครับ จังหวะหลบออกไปครับช็อตนี้ ดึงหลบสวยครับ คืนไปครับลงโทษครับสถานเบาครับ ไปพับในครับ ซ้ายเกี่ยวมาแล้วก็ ยัดไปครับนี่ครับตูมครับ เอาครับกลับมาติดตามกันต่อครับRWS Rajadamnern World Seriesครับในคู่ไฮไลท์ของเราค่ำคืนนี้ครับ คู่เอกของเราครับ เพชรเอเชียครับกับเซบาสเตียนเค้กครับ ยกแรกผ่านครับ หล่อทั้งคู่ครับไม่มีคะแนนครับคะแนนอยู่ที่อาวุธครับเดี๋ยวเรามาดูครับคะแนนยกแรกนี่ออกมาแบบไหนครับ ซ้ายไปครับเพชรเอเชียเริ่มเร่งเดินนี่แหละครับสาเหตุที่ต้องเร่งเดินเพราะว่าเสียงส่วนใหญ่อยู่ที่เซบาสเตียนเคกครับ10-9 2 เสียงเพชรเอเชียชนะ1เสียงครับ เอาครับกระโดดชาร์จมาเตะขวาไป
โอ้และนี่คือไฟกี้ของเรานะครับจำนวนอาวุธที่เข้าเป้าเนี่ยดูว่าเซบาสเตียนดีกว่านะครับ14-11 คะแนนไม่เอกฉันท์ครับเอาแล้วครับแบบนี้เดี๋ยวดูว่าเพชรเอเชียเนี่ยเร่งแล้วจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ ยกนี้นี่ก็ต้องลุยแล้วครับ เรียกว่าจังหวะติดหล่อเนี่ยต้องเอาออกไปจากสมองก่อนครับตอนนี้เน้นที่สมาธิในการชก
เอาครับโอ้ยมาซ้ายครับเอาครับเตะซ้ายครับเค้กโดนมาซ้ายครับโอ้โหเข้าปลายคางครับแม่เมาครับต้องถอยครับ ขยับไล่ขย่ำครับตอนนี้เพชรเอเชีย โอ้ไปโดนหมัดครับแม่ต้องกอดเอาไว้เลยครับเค้ก
โอ้นี่ครับหมัดซ้ายนี่เข้าเต็มหน้าเลยครับเอาตอนนี้นี่ต้องพยายามรอดพ้นจากวิกฤตตรงนี้ไปก่อนครับเซบาสเตียนเค้ก โดนหมัดอีกครับหลัวหมัดโอ้ยลงครับล่วงไปแล้วครับ โอ้หมัดซ้ายของเพชรเอเชียครับ โอ้เอาไหวไม่ไหวครับนี่ครับพยายามจะลุกขึ้นมาครับเซบาสเตียน
โอ้ยังไงครับก่อเชือกครับเอาครับ ปิดเกมเลยไหมครับหมัดซ้ายครับ เข่าไปครับหมัดอีกทีหนึ่งกอดไว้ก่อนครับเซบาสเตียนหมัดมาครับเพชรเอเชียสับศอกครับแล้วก็หล่นลงไปอีกทีหนึ่งครับโอ้โห จบเลยครับโอ้โห เป็นอีกคู่หนึ่งครับที่ ยกแรกสถานการณ์ดีกว่าสุดท้ายกลับมาแพ้ครับ
โอ้โหนี่ครับพอลุยเท่านั้นแหละครับชุดเดียวอยู่เลยนะครับ แม่เซบาสเตียนเค้กนี่ไปพลาดโดนหมัดซ้ายครับทำให้อาการไม่ดีครับแล้วก็มีวิญญาณเพชฌฆาตมากพอนะครับทางด้านเพชรเอเชีย ถล่มแล้วก็ปิดด้วยศอกครับจบลงในยกที่2ครับโอ้โห ยกแรกนี่เชื่อว่าแฟนคลับนั่งไปติดเก้าอี้ครับแต่ว่ายก2นี่ก็ มาดีจริงๆครับนี่ครับโอ้ขอเสียงเชียร์จากแฟนๆเลยครับ ว่ายกแรกเลยคะแนน เพลี่ยงพล้ำไปก่อนนะครับ2-1 เสียงครับแต่ว่า มาเร่งเอาคืนครับแล้วก็ชนะน็อกได้นะครับในยกที่2เอาละครับแบบนี้นี่หล่อได้เต็มที่เลยครับเพชรเอเชีย แล้วก็ เรายังมีอีกหนึ่งคู่ติดตามนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆก่อนครับนี่ครับเซบาสเตียนนี่ฟื้นแล้วครับโอ้โห ยกแรกนี่ทำเอาแฟนคลับเนี่ยกุมขมับกันแล้วครับ
อย่างนี้เดนเซลทาคูนถามหาแล้วนะครับ
โอ้
เพชรเอเชียครับ เอาครับเดี๋ยวมาดูครับช็อตไหนครับ ไปต่อยซ้ายนี่ครับโอ้โหโดนเต็มคางครับดูอีกทีครับ ตาเหลือกไปแล้วครับช็อตแรกครับ อันนี้ถ้าเพชรเอเชียแกเข้ามุมไวๆนี่น่าจะจบตั้งแต่นับแรกแล้วครับ จะไปเข้ามุมช้าครับแต่ก็มาปิดบัญชีได้ครับ สับศอกครับดูครับช็อตศอก ช็อตนี้แหละครับที่ว่าน่าจะเริ่มหมดสติแล้วครับ หมัดซ้ายครับอีกทีครับย้ำไปครับนี่ตาลอยแล้วนะครับ ตาลอยแล้วครับแล้วมาเจอ นี่ครับช็อตปิดเกมครับ นี่ครับหมัดซ้ายครับ อันนี้ได้นับแรกครับ ดูครับสับศอกซ้ายครับ ม้วนลงไปเลยครับ นี่ครับ ช็อตนี้โดนศอกครับ แล้วก็ ชื่นชมเพชรเอเชียตรงที่ไม่ได้ล้มทับนะยั้งไว้นะ
ก็เดี๋ยวประกาศผล
Ladies and gentlemen, after 1 minute and 46 seconds of round two, we have a winner by way of knockout, red
อย่างเป็นทางการกันนะ ครับ 1 นาที 46 วิ ของยกที่ 2 นี่ครับผู้ชนะของเราครับ ไปเลยครับที่มุมแดงครับ
Phet
เพชรเอเชียบางแสนไฟท์คลับครับโอ้โหนี่ฮะแฟนคลับได้มีความสุขกันแล้วครับในค่ำคืนนี้ ยกแรกเนี่ยอาจจะดูติดขัดไปหน่อยครับแต่ว่ายก2นี่โอ้โห แหมมาลุยหนักแล้วก็ชนะน็อกได้ครับ นี่ครับมาแล้วครับ ไม่ได้ป้องกันแต่ว่ามายินดีด้วยครับ นี่ขุนศึกน้อยนะครับไม่ใช่ขุนศึกเล็กขุนศึกน้อยนี่คิ้วจะบากฮะ
ใช่ครับ
แต่ขุนศึกเล็กนี่นั่งอยู่ข้างล่างนะ
ใช่อันนี้มาร่วมแสดงความยินดีนะฮะไม่ได้มาประกบต่อยกันแต่อย่างใดนะฮะ
ได้ครับ